แล้วก็มาถึงการซ้อมกับวงดนตรีสำหรับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ เราจะไปชมกันครับว่าพวกเขาจะทำได้ดีกันแค่ไหน
สนุกครับ เป็นครั้งแรกที่ ได้ซ้อมอะไรที่มันจริงจังแบบขนาดนี้ professional ครับ
เธอไม่ใช่ดอกไม้หรอกแต่ไม่ใช่ก็เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ฉันอยากเป็นนาย
มันสนุกดนตรีมันบิวให้เราได้ขยับมาก ได้เข้าหาเนื้อเพลงได้มากขึ้นครับเหมือนดนตรีมันช่วยเราบิวเลยครับ ถ้าเกิดเป็นดนตรีแบบเหมือนธรรมดาที่สมมติว่าเขาเปิด backing track มาให้ร้อง ก็คงจะ เหมือนที่เราฟังทุกวันครับก็ซ้ำๆเดิมก็ไม่รู้จะตีโจทย์ไงคือดนตรีสดผมว่ามันสร้าง feel ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมที่ฉันมันยังต้องยอมก็หอมกระจายได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองฉันน้องเธอทั้งในตัวและหัวใจและ
แต่นี้ไอ้โอลาลาเนี่ยตกลงจะร่วมร้องด้วยไหมหรือ
ไม่อยากให้เขาแบบ จะได้พักเหนื่อยให้เขาเต้นเขาจะเต้นเขาอยากโชว์เต้นเขาอยากโชว์เต้น
ตอนช่วงโอลาลามีตลอดใช่ไหม
อยากโชว์เต้นตรงนี้ใช่ไหม
ก็ดีก็ดี
โอ้เธอมันก็หอมอยู่มือเธอคงยิ่งหอมกว่าก็มันอยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหนอยู่ห่างๆก็ได้กลิ่นมันรันจวนจนได้
พี่จิ๊บบอกว่าแรงเหลือต้องเอาไปเต้น <laughs> แค่นั้นนะครับ <laughs> แต่ครูแหม่มก็ไม่ว่าอะไรครับก็กังวลแค่เรื่องจังหวะอย่างเดียวครับ แต่ผมก็ว่าตัวเองบางทีก็หลุดบ้างอะไรบ้างคือมันไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับคือได้ยินแต่กองผมซ้อมมาอยู่ข้างกองเลยตกตกตกเอาเสียงตัวเองหายไปไหนเลยครับ
เธอหอมแต่ไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมกันได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองฉันน้องจะทั้งตัวและหัวใจและ
ได้เดี๋ยวดูลมดี
ไวมาก
ครับ
แรงดีด้วยใช้ได้
ครับ
ในตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไปอย่างง่ายดาย อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหา เข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับกลางไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอ ห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ
หนูแบบว่าไปโฟกัสเยอะค่ะเหมือนแบบว่า ต้องเอาให้ถูกต้องกระแทกให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพยายามแบบให้ตัวเองเสียงดังๆทำตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กวางร้องให้สู้ดนตรีเข้มแข็งขึ้นด้วยมันไม่ใช่ดังขึ้นอย่างเดียวมันต้องแบบกระชับ
ดังขึ้น
ส่วนสามพยางค์มันยังไม่ใช่เมื่อไร
กระชับกระชับ
ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึกมันต้องอุ้ยหนักมากๆเข้มๆกว่านี้โดยเฉพาะฮุกสุดท้าย
ร้องให้แบบร้องให้แข็งแรงร้องแบบ power หรือเปิดปากหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อเรามาเจอดนตรีที่ขนาดเนี่ยเราจะสู้ไม่ไหวถ้าเกิดเรายังติดวิธีไอ้ร้องแบบงุ้งหงิงงุ้งหงิงหรือนุ่มๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาแสดงสดเนี่ยบนเวทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะร้องนุ่มๆอย่างเดียวอารมณ์มันไม่เกิดนะครับดังนั้นต้องสู้กับดนตรีให้ได้
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
พอครูแหม่มจี้เรื่องแบบ ร้องว่าคำไหนที่ต้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกวางก็จะอารมณ์หายไปหนูก็จะพยายามทำให้ได้สองอย่างคู่กัน
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนะที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
สบายๆกว่านี้หน่อยหนึ่งตอนนี้มันดูเกร็งไปนะสบายๆโอ้โหสนุกสนุกเลยร้องเพราะๆซึ้งๆมีความสุขในการร้องเพลง มือแบบไม่ต้องกังวลมากนะครับมันเมื่อกี้มันฟังแล้วดูดีฟังแล้วฮะ
มันเกร็งอยู่ครับ
เกร็งไปหน่อยไงแต่พอตอนท้ายๆพี่รู้สึกว่าเริ่มสบายขึ้นนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะดังนั้นแบบว่าสบายๆยิ้มๆได้นะครับ
ซอฟต์ลงด้วยความรู้สึกนะเหนื่อยหน่อยนะ เราเห็นใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ซ้อมมันด้วยความรู้สึก อยากให้อ๋อนะเบาลงไม่ใช่ มันจากข้างในนะคะ
แข็งแรงหน่อยนะครับ
ใช่
ตอนท่อนฮุกที่สองนะฮะ ที่เขาให้ขึ้นเหนื่อยหน่อยนะให้แบบหน้าสั้นๆนะฮะ ให้มีพลังหน่อย แล้วก็ค่อยให้มีอารมณ์
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
ดีแหละสบายๆนะ พี่ว่าพอเนสร้องไปหลายๆรอบก็จะเหมือนกับเริ่มสบายขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้แต่ต้องอย่าลืมว่าถึงเวลาแข่งอะมันรอบเดียวดังนั้นมันต้องสบายตั้งแต่ รอบแรกเพราะมันไม่มีโอกาสให้รอบสองอะไรอย่างนี้นะครับ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางแค่ได้มีเธอ ผิดถูกที่ฉันทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ ถ้าคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้องยอม
มันหัวเร็วไป หัวช่วงกับเปียโนเปล่าๆเร็วไป เพราะตอนนี้น้องร้องไม่มีอารมณ์เลยคือเป็นแบบเอาให้ตามเอาให้ทันเท่านั้นใช่ไหม
พี่จี๊บทักว่าเรื่อง feel อะค่ะ ให้แบบให้ตอนนี้เรื่องร้องเทคนิคโอเคแล้ว แต่ว่าเรื่อง feel ให้มันแบบมีมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าช่วงหัวเนี่ยดนตรีมันน้อยมากมันจะได้ยินเสียงเราชัดดังนั้น feel เราต้องแบบซึ้งๆเพราะๆนุ่มๆและได้อารมณ์เยอะๆเพราะว่ามันจะคนดูมันก็จะได้ยินแค่เสียงดนตรีเสียงเรากับเสียงเปียโนเท่านั้นเองใช่ไหมดังนั้นตรงนั้นเราต้องเน้นเรื่องร้องเยอะๆ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ ชอบค่ะแบบยิ่งนักดนตรีส่งหนูก็ยิ่งมีมากขึ้นนะคะ จากแรงที่แบบแรงตีกลองแรงกีตาร์เสียงเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และคุณสามารถชม The Star Daily 1 ชั่วโมงเต็มอิ่มจุใจได้ 2 ช่องทาง คือทาง X Channel และ thestar.gmember.com ซึ่งวิธีการชม X Channel ก็มีวิธีง่ายๆด้วยกัน 3 วิธี วิธีที่ 1 รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ วิธีที่ 2 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band วิธีที่ 3 รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ KU band หรือจานดาวเทียม DTV นั่นเองครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรับชม X Channel ได้อย่างจุใจ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 669 9440 หรือ www.gmmchannel.com